สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่นละครกับน้องเรานะคะ ก็อันนี้เรามาบ้านน้องเราเนาะก็มานอนบ้านญาติเรานะคะ ก็มากินหมากระทุด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรียกนะ
ไปชมกันเลยค่ะ จุ๊บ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 ณเวลาเที่ยงคืนของบ้านหลังหนึ่ง เที่ยงคืนแล้วสินะ ตังตังตัง เฮ้ยเที่ยงคืนพอดีเลย อัดคลิปดีกว่า โอเคตรงนี้ละกันอุ้ยแต่รำคาญเสียงหมานี่จริงเลยเฮ้ย ทำไมมันมืดอย่างนี้นะไปเปิดไฟดีกว่า ดูดูดู โอเคเปิดไฟแล้วอัดคลิปดีกว่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเอา โอ้ยเสียงหมาขอโทษนะคะเมื่อกี้มีเสียงหมาค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มีเสียงหมา เพราะว่าเราถ่ายตอนเที่ยงคืนนะ ก็เราจะรีวิว โอเคค่ะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เอาลงพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน เลื่อนโต๊ะไปไว้ที่เดิม แล้วก็นอน เอ้ยนอนผิดที่แล้วณเตียงของพวกโปเกมอน
นี่โต๊ะของผู้หญิง เฮ้ยทำไมช้าแล้วล่ะเนี่ย
ไม่อยากให้จะเช้าตอนนี้เลยอ่ะ อาบน้ำกันดีกว่า โอ้ยใครอาบน้ำมาตอนนี้เนี่ย
ตกเตียงนอนเลยพูดเลย
ตกเตียงนอนเลยฉันเนี่ย เปิดทีวีดูดีกว่า โอ้ย โอ้ย